กระบวนการพาเด็กกลุ่มที่มันเล่ร่อนไร้บ้านเนี่ยออกมาเนี่ยมันไม่ได้ยากเย็น เพียงแต่มันเป็นการทำงานที่ต้องใช้ใจ วันนี้ถ้าเราอยู่ในชุมชนหรือว่าเราเห็นเด็กกลุ่มเล่ร่อนไร้บ้านเนี่ยเราสามารถพาเขากลับมาให้เป็นกลุ่มเด็กปกติทั่วไปก็ไม่ยาก เพียงแต่ผู้ใหญ่บ้านกำนันหรือผู้ที่ดูแลในพื้นที่อ่ะจะต้องลุกขึ้นมาเล่นเป็นเจ้าภาพ เด็กหนึ่งคนไม่มีพลังที่จะเดินไปทำอะไรทุกอย่างได้เราในฐานะเป็นผู้ใหญ่ใจดีเป็นเออเหมือนกับเป็นเจ้าเจ้าบ้านผ่านเมืองแล้วกันเนาะดูแลคนในพื้นที่ดูแลเด็กอย่างเงี้ยเราต้องหนุนเสริมและช่วยเขาหนึ่งเลยทำให้เรารู้ให้เด็กรู้สึกว่าเราเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเขาสองเราก็ต้องพูดในมุมความเป็นจริงว่าเราไม่สามารถให้หยูกยาอะไรที่แบบที่จะไปรักษาโรคของเขาได้เต็มที่นักเนาะหนูหนูต้องไปหาหมอพอเขาบอกไม่มีบัตรไม่มีเอกสารสิทธิ์การรักษาต่างๆเราก็ต้องชวนเขาคุยชวนไปถึงว่าหนูมาจากจังหวัดไหนมีความยากหลายอย่างแต่เราก็ต้องไปจนสุดทางให้ได้เช่นถ้าเป็นยายที่ไม่ใช่เป็นบุพการีผู้ให้กำเนิดมันก็ต้องใช้ผู้นำชุมชนที่เป็นประธานชุมชนหรือผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันอะไรเงี้ยเข้ามาเข้ามาดูเราก็ต้องบอกหลักใหญ่ๆคือเด็กป่วยแต่เด็กไม่มีสิทธิ์ในการรักษาเด็กไม่มีบัตรยืนยันตัวตนแต่เขาบางเขาต้องมีอะไรเลยสักอย่างเด็กหนึ่งคนในประเทศไทยต้องมีอันเนี้ยพอเราค้นหาเส้นทางเขาเจอเจอเรียบร้อยแล้วเมื่อเขาได้รับการรักษาแล้วถึงขยับมาเรื่องเรียนหนังสือต่อแบบเนี้ยก็ต้องไปไล่เลยว่าหนูไปเรียนจากที่ไหนมานะเราก็ต้องไปไล่ตามว่าโรงเรียนนี้เด็กอยู่จริงไหมจนในที่สุดพอมีหลักฐานแล้วเนี่ยเราถึงเข้าสู่กระบวนการ เอ่อทำทำให้มันเกิดเป็นบัตรแต่บางทีมันก็ยังมีความยากของการทำหลักฐานการทำบัตรเพราะว่าบางคนมันไม่มีอะไรรับรองก็ต้องส่งตรวจ ดี เอ็น เอ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติขออนุเคราะห์ไปจากหน่วยงานอย่างเงี้ยก็สองปีแต่ก็ยังดีกว่าทำไม่ทำอะไรเลยเพราะสองปีในช่วงที่เด็กเรียนป สาม ป สี่พอสองปีเรียนจบได้บัตรปุ๊บก็ได้ใบเกียรติบัตรจากโรงเรียนในพื้นที่แบบเนี้ยค่ะส่วนส่วนเด็กที่เร่ร่อนไร้บ้านเนี่ยที่แบบ เออไม่เข้าใจกันในครอบครัวเนาะเกิดเจเนอเรชันต่างๆมันมีแกลบของความความปู่ปู่ย่าตาทวดหรือว่ากลุ่มที่แม่พ่อทำแต่งานเด็กก็จะรู้สึกว่า เขาไม่มีอะไรที่จะแบบเป็นเรื่องยึดเหนี่ยวใจอะทุกข์ก็ไม่รู้จะบอกใครสุขก็ไม่รู้จะบอกใครเนี่ยกลุ่มเนี้ยก็ออกไปก็ก็จะมีผลเรื่องการถูกกระทำความรุนแรงตามมาแต่เราก็ใช้วิธีชวนเขาค่ะชวนเขากลับมาไม่มีเด็กคนไหนอย่างที่บอกเนาะเด็กก็พูดกับเราทุกครั้งแหละครูไม่มีเด็กคนไหนอยากติดยาหรอกแล้วก็ไม่มีเด็กคนไหนอยากเร่ร่อนหรอก เด็กไร้บ้านเนี่ยตอนแรกเราต้องใช้หลักสูตรออนไลน์เด็กทุกคนเนี่ยไม่มีโทรศัพท์ เด็กไร้บ้านก็มีโทรศัพท์กศนแหละค่ะเรียนทั้งหมดเลยสี่สิบกว่าวิชาเหมือนกันมีตามโครงสร้างหลักสูตรแต่เราไม่ต้องไปเรียนในเวลาที่เขากำหนดเด็กกลุ่มต่างๆเหล่านี้เขาอยากเรียนรู้นะคะอาจารย์ บางทีอ่ะสี่ทุ่มแล้วเขาจะวิ่งมาถามครูวันนี้มันทำอะไรนึกในใจโอ้ยครูก็ง่วงนอนอยากจะนอนนะอะไรอย่างเงี้ยเด็กเขาใช้ของเพื่อนไง Facebook เนี่ยเอาโทรศัพท์ใครมามันก็เปลี่ยนเฟซสลับบัญชีได้ เขาใช้ของเขาเพราะมันต้องเข้าเฟซถึงจะเข้าไปอ่านหนังสือในห้องเรียน ห้องเรียนมันมีห้องเรียนมันมีกลุ่มที่เรียกว่าห้องเรียนครูอุ้งที่เด็กเรียนกันน่ะมีทุกวิชาเลยค่ะอาจารย์สังสุขวิทย์คณิตไทยแล้วอยากเรียนวิชาไหนทุกระดับมต้นมปลายประถมมีทุกเล่มอยากดูเมื่อไหร่ก็จิ้มเข้าไปอยากทำการบ้านเขาก็จะจิ้มเข้าไปมันมีการบ้านคาไว้ให้อยู่ในนั้นพอทำเสร็จแล้วเด็กก็จะได้เกียรติบัตรเกียรติบัตรก็คือคะแนนอย่างนี้ค่ะหรือถ้าเด็กคนไหนที่เขาแบบไม่ไหวจริงๆไม่อยากทำอ้าวเราก็เอาไปทำกิจกรรมส่งเสริมคุณภาพชีวิตไปกวาดวัด ทาสีวัดล้างห้องน้ำนี่ก็คือคะแนนเหมือนกันเด็กกลุ่มต่างๆแบบนี้บางคนไม่ชอบทำแบบวิชาการเขาจะมาบอกว่าคุณครูมีกิจกรรมที่ไหนบอกหนูนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพาไปทำยังไงให้เด็กเข้าถึงการศึกษาแบบง่ายๆอ่ะกศนสอบพร้อมกันทั่วประเทศทั้งออนไลน์และ onsite เราก็รับเขาไปแต่เด็กส่วนมากเนี่ยพวกกลุ่มเร่ร่อนเนี่ยเขาจะมีทีมของเขาเขาจะมีทีมมอเตอร์ไซค์แว้นไป ถ้าไม่มีวุฒิถึงมสามมหกเด็กก็จะทำมาหากินไม่ได้ แต่เด็กเร่ร่อนบอกคำเดียวเลยนะครูหนูว่าอยากมีวุฒิหนูอยากทำงานโรงงาน ไม่มีใครอยากเร่ร่อนอย่างที่เด็กบอกจริงๆในอนาคตต้องเอาความรู้ไปเป็นเครื่องมือในการเลี้ยงชีพสำหรับตนต่อไปในอนาคตเนี่ยเขาจะแสวงหาเองเพียงแต่ครูที่ผู้สอนเนี่ยต้องอย่าอ่อนละอาใจ เราต้องเชื่อว่าเราเปลี่ยนแปลงเราช่วยเหลือเขาได้เราต้องเชื่อพลังดีที่อยู่ในตัวเด็กหนึ่งคนว่าจะสามารถเปลี่ยนโลกนี้ได้เปลี่ยนประเทศได้ แล้วเราก็เชื่อว่าการศึกษาต่อเนื่องเนี่ยมันมีตั้งแต่ระดับประถมเนาะคนที่ระดับที่ผู้ไม่รู้หนังสือเลยแล้วก็ระดับประถมต้นประถมแล้วก็มัธยมต้นมัธยมปลายสามระดับเนี่ยถ้าจริงๆเรียนตามหลักสูตรเรียนแค่หกปีจบมหกอะหลักสูตรกศนเนี่ยหกปีจบมหกแน่นอนเพียงแต่ต้องไปสอบเมื่อเขาผ่านเหตุการณ์ต่างๆไปได้อะเขาก็จะเรียนอย่างต่อเนื่องแล้วเขาน่ะกลับไปสอนน้องกลับไปบอกน้อง คือกลุ่มเด็กเร่ร่อนเนี่ยเขาก็มีรุ่นต่อรุ่นเหมือนกันนะเด็กเร่ร่อนก็ยังไม่หมดไปนะยังมีอยู่เรื่อยๆแต่เขาเห็นเด็กคนนี้เขาจะบอกเลยเอ้ยเอ็งอย่าทำแบบพี่นะรู้ไหมพี่ลำบากยังไงมันเลยทำให้เหมือนกับได้สอนด้วยไม่ได้สอนด้วยวิชาการค่ะอาจารย์แต่เป็นการสอนด้วยชีวิตกศนเนี่ยเขาไม่ได้เอาวิชาที่เราเรียนจบแล้วจบเลยเขาห้าปีจบก็ยังเทียบข้อมูลกลับมาให้ในตอนที่เราลงทะเบียนใหม่ลงทะเบียนใหม่เป็นนักศึกษาใหม่เพียงแต่รหัสโค้ดของนักศึกษามันอาจจะไม่ตรงกันเช่นปีห้าหนึ่งเนี่ยจบปีห้าหก ห้าหกไม่จบก็ต้องออกแล้วต้องออกจากสถานเหมือนเรียนมหาลัยสี่ปีอย่างเงี้ยเนาะแต่เขาเทียบโอนผลการเรียนทั้งหมดของเดิมมามาให้อยู่จ้ะยังไงก็จบค่ะอาจารย์เพียงแต่ใจสำคัญวันนี้ทำไงให้เด็กมีพลังใจที่จะเดินต่อและรู้ว่าความรู้มันจะไปแปลเปลี่ยนเป็นความสุขสบายอย่างน้อยในอนาคตหนูมีลูกหนูมีคนที่หนูรักหนูคงอยากซื้อของให้เขาใช่ไหมแต่ถ้าหนูไม่มีงานทำหนูจะเอาอะไรซื้อให้เขาล่ะหนูก็ต้องไปลักขโมยเขาก็บอกเลยหนูก็ต้องไปลักไปขโมยของเขามาคือเด็กเขารู้ปลายทางอยู่แล้วว่าถ้าไม่มีงานไม่มีอะไรรองรับเขาจะต้องทำยังไงแต่ก็ไม่ใช่ว่าเด็กทุกคนอยากจะทำไม่ดีผิดศีลธรรมจรรยาเด็กทุกคนมันมีพลังดีในตัวเขานั่นแหละเพียงแต่บางทีมันอาจจะมีอะไรที่แบบเป็นข้อติดขัดแล้วเขาไม่สามารถไปต่อได้ การศึกษานะมันยกระดับคนอยู่แล้วค่ะอาจารย์ วันนี้ถ้าเรามองว่าถ้าเราทำให้เข้าถึงการรักษาเมื่อร่างกายพร้อมเนาะแข็งแรงแล้วอยากจะดูแลตัวเองได้เรียบร้อยแล้ว การศึกษาต่อเนื่องมันจะไปปกป้องตัวเราทำให้เขารู้ว่าอย่างน้อยมีการมีความรู้ มันทำให้เขารู้สึกตัวเขาพลาวค่ะมีคุณค่าหรือใครจะมาทำอะไรเขาเขาก็จะรู้สึกว่าในเมื่อเขาหาเงินเลี้ยงตัวเองได้อะการศึกษามันทำให้คนอะทำให้เด็กหนึ่งคนอะรู้สึกว่ามีกลุ่มมีก้อนมีเพื่อน แล้วการศึกษาเนี่ยเขาก็จะทำให้เหมือนกับว่าเขาไม่ไปทำอะไรที่ไม่น่ารัก เขารู้ว่าอะไรมันไม่น่ารักอะไรมันควรอะไรมันไม่ควรเพราะนั้นเจ๊มองว่าการศึกษามันไปยกระดับคุณภาพจิตใจด้วยเมื่อคนได้เรียนหนังสือคนรู้สึกว่าโอ้โหฉันมีคุณค่า ถ้าฉันไม่ได้เรียนหนังสือเขารู้สึกตัวเองต่ำต้อยด้อยค่าไปไหนอย่ามาพูดนะกูไม่ได้เรียนหนังสือเขาจะพูดเลยอย่ามาถามกูกูไม่ได้เรียนหนังสือนี่คือสิ่งที่เขาเจอจากบางบ้านเพราะนั้นเขาก็เลยมองว่าการศึกษาสำคัญ แอปพลิเคชันเนี่ยมันไปตอบโจทย์ความต้องการของเด็กถ้าเด็กอยากเรียนก็จะมีมีแหล่งที่เขาเรียนเนาะต้องบอกว่าในคู่มือของการเข้าถึงเด็กเนี่ยเนาะการเข้าถึงในส่วนของการรักษาแล้วก็การศึกษาเนี่ยมันแบ่งไปสองอย่าง คนที่เอาไปอ่านเนี่ยกลุ่มที่เป็นครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีก็จะรู้เทคนิควิธีการที่จะไปทำงานกับเด็กแบบนี้ถึงบอกพลังผู้ใหญ่ใจดี เราก็ชนะทุกอย่างขอให้เรามีใจแล้วก็ช่วยเหลือกันและกันเราจะได้เห็นว่าเด็กก็จะได้กลับจากเด็กกลุ่มกลุ่มเร่ร่อนเนี่ยกลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวถ้าเรายังปล่อยให้เด็กเร่ร่อนอย่างเงี้ยอยู่เยอะๆในที่สุดประเทศชาติของเราจะไม่มั่นคงตราบใดที่เราส่งเด็กให้มันเรียนหนังสือจนจบแล้วไปทำมาหากินไม่ได้อะมันก็จะทำให้ปัญหาลักวิ่งชิงปล้นชิงทรัพย์หรือว่าปัญหาที่เด็กรุ่นต่อไปเจนต่อไปจะได้รับผลกระทบจากเด็กกลุ่มที่เคยได้รับความรุนแรงก็จะมีมากขึ้น